เห็นสิ่งที่ถืออยู่ในมือป่ะ ผมไม่ได้มาโปรโมท ผมไม่ได้มารีวิวนะ แต่ผมจะบอกให้ คนที่อยู่ข้างใน ขวดเนี่ย เป็นอะไรที่ว่าโคตรมีค่าเลย เชื่อไหมโคตรมีค่าเลย ผมคนหนึ่งแหละ ผมบอกให้ ระเบียบของกฎกรมราชทัณฑ์ตอนนี้การขึ้นห้องการขึ้นเรือนนอนถ้าเป็นสมัยก่อน ตอนช่วงหลังปี54เป็นต้นไป แต่ก่อนเนี้ย เวลาขึ้นห้อง น้ำขวดหนึ่งจะถือขนมหิ้วข้าวหิ้วนู่นหิ้วนี่ ของอะไรที่ญาติเอามาฝากเอาขึ้นไปกินบนห้องได้ ไอ้นั่นนะก็คือช่วงของเขา แต่พอมาช่วงหลัง ตั้งแต่54ขึ้นมาเลย ยุคทหาร ยุคคสช.ผมบอกให้ขวดน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์ เพราะคุณจะไม่สามารถเอาอะไรขึ้นไปกินบนห้องได้ ขนมข้าวปลาอาหาร แม้แต่ปัจจุบันเนี้ยเหมือนกัน ที่ผมพูดเนี่ยคือเรื่องปัจจุบันเลยนะ และไอ้พวกเก่งๆสดที่บอกว่าอยากจะเข้าไปเรือนจำฟังเอาไว้ ขวดน้ำเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับคุณ มันมีประโยชน์สำหรับคุณมาก เขาให้คุณเอาขวดน้ำเนี่ยขึ้นห้องได้แค่1ขวดสติ๊กเกอร์เนี่ยที่มีเนี่ยคุณต้องแกะออก เพราะไม่ได้เลย บางคนเนี่ยมัน save นู่น save นี่ขึ้นไป เขาตรวจค้นไม่ได้ ส่วนให้คุณพกอีกขวดหนึ่ง คืออะไรไหมคือขวดใส่นม ให้คุณนะคุณจะเอานมแลคตาซอยเนี่ยขึ้นไปกินบนห้อง คุณจะเอาไปกินกี่กล่องก็เรื่องของคุณ แต่ให้คุณได้อีกแค่1ขวด เวลาคุณเดินขึ้นตึกเรือนนอน คุณจะหิ้วได้2ขวด1ขวดน้ำ2ขวดนม1ขวดน้ำ2ขวดนม และบางเรือนจำผมบอกให้ บางเรือนจำบนห้องเขาไม่มีน้ำให้คุณกินนะ บางเรือนจำเขาจะต่อก๊อกปั๊มน้ำขึ้นมา เวลาน้ำหมดปั๊บก็ไปนู่น ไปเติมน้ำหลังห้องเขามีให้ แต่บางที่ไม่มี คุณต้องเอาน้ำคุณขึ้นไปเองให้พอกิน น้ำยังกระโดนขโมยได้ คุณเชื่อไหม น้ำเนี่ยยังโดนขโมยได้ วันเนี้ยข้างบนพวกแม่งกระหายน้ำ อากาศยิ่งอากาศร้อนๆเนี่ยผมบอกให้ ไอ้เรื่องขโมยน้ำเนี่ยเป็นเรื่องปกติ น้ำมันเต็มขวด พอจะกินน้ำปั๊บ อ้าวเหี้ยน้ำหาย น้ำหายไปปั๊บ นี่มันเป็นเรื่องปกติเลย มันเป็นเรื่องปกติเลย คือยุคนี้ขวดน้ำจะมีค่า แล้วขวดน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่คนข้างในแม่งโคตรแย่งกันเลย ไอ้คนที่ว่าพวกระดับสมเด็จ ไอ้พวกญาติถึงที่ซื้อน้ำแพ็คฝากเอาไว้ให้ลูกให้แฟนให้พ่อเอาไว้กินอะไรไว้กินน่ะ เดินขึ้นห้องเขาก็ถือเนี่ยเขาก็เอาขึ้นเขาบางทีเขาไม่ถือเองเลยนะ บางทีมีเด็กถือให้ เอาขึ้นไปกินบนห้องปึ๊บแค่ขึ้นไปกินบนห้อง เชื่อไหมคนในห้องบางคนคนไม่มีญาติ คนไม่มีญาติ แต่ขวดน้ำเนี่ยเวลาใช้มากๆอย่างกินเนี้ย แล้วกินทุกวันขวดน้ำเนี่ยเอาแค่2 วันอะ แล้วถ้าไม่ได้ล้างทำความสะอาดขวดเนี่ยมันจะเหม็นมาก เหม็นจริงๆนะก็พูดเลยว่าเหม็นขี้ฟันละเหม็นขี้ฟันของแต่ละคนแหละเจ้าของอะใช่ไหมแต่สำหรับสมเด็จเขาพวกคนมีตังที่เขาหิ้วขึ้นไปกินเขาซื้อจากร้านไปกินอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยเขากินแล้วเขาทิ้งเลย เชื่อไหมคนข้างบนเนี่ยจองเลยนะ พี่เอาน้ำมาเดี๋ยวพี่กินหมดผมขอขวดนะพี่ นะพี่ผมขอขวดนะพี่ไอ้นั่นไอ้นั่นขอขวดอันนี้ขอขวดนะใช่ เขาขอเพื่ออะไรเพราะขวดน้ำเนี่ยพูดง่ายว่าผู้ต้องขังทุกคนที่มีตู้ล็อกเกอร์เขาจะมีตู้ล็อกเกอร์คนละ1 ใบ ตู้ล็อกเกอร์ทุกคนต้องมีขวดน้ำหมดทุกคน เวลาขึ้นห้องนั่งนับยอดขวดน้ำไม่ต้องตั้งข้างตัวแล้วขวดนมตั้งข้างตัวแล้วบางที่เจ้าที่เดินดูบางที่ก็ไม่เดินดูบางทีก็เดินขึ้นตึกเรือนนอนปั๊บก็เนี่ยไปถึงปั๊บก็เดินท่านี้เลยถือขวดน้ำขวดนมหิ้วท่านี้ปั๊บเสื้อไม่ต้องใส่เสื้อถอดเอาไว้แขวนไว้กับมือจับไว้กับเนี้ยให้เขาใส่เขาก็ตรวจเขาก็ค้น ตรวจค้นแม้แต่ยาดมยังเอาขึ้นเรือนนอนแทบไม่ได้ถ้าไม่ safe ผมบอกให้ถ้าไม่มีกรณีพิเศษหัวหน้าครับผมขอยาดมขึ้นนะครับต้องทำเรื่องด้วยนะผมขอยาดมขึ้นครับผมขอยาพาราขึ้นไปกินครับวันนี้ผมไม่สบายครับ ฝ่าแม่งจะบันทึกฝ่าเรื่องแม่งจะอนุญาตให้ผมบอกให้แม่งโคตรลำบากเลยแล้วขวดน้ำเนี่ย มีอยู่คนหนึ่งเชื่อไหมติดคุกมานานน้าคนนี้แต่น้าคนนี้เขาเสียไปแล้ว ตอนที่เสียผมอยู่กับเขาหัวนอนเลย เขาไม่ได้กอดอะไรเลยสิ่งที่เขารักที่สุดคืออะไรไหม ขวดน้ำ ขนาดตัวเองอะกระแมบกระแมบแล้วอะกระแมบกระแมบแล้วยังต้องนอนกอดน้ำกอดขวดน้ำอะตอนที่อะไรอะพวกมูลที่เขาเข้ามารับอะเขาต้องมาดึงแขนออกอะเพราะกอดขวดน้ำอยู่ท่านี้เลยอะ กอดขวดน้ำอยู่ท่านี้เลยอะผมบอกแล้วว่าข้างนอกคุณจะกินอะไรคุณกินได้คุณมีแก้วเยติ ใช่ไหมคุณมีแก้วน้ำแก้วกระดาษคุณมีกระติกน้ำคุณกินในตู้เย็นใช่ แต่พอคุณเข้าไปข้างในไม่ใช่ ถ้าญาติคุณไม่ถึงผมบอกให้ถ้าแบบว่าไอ้สดๆมาอยู่ข้างนอกเนี้ยนะพอเสด็จพอคุณเนี่ยได้เสด็จเข้าไปอยู่ข้างในแล้วปั๊บ ถ้าญาติคุณไม่ถึง คุณต้องแดกน้ำกองนะ น้ำกองเรือนจำ กองไม่ใช่ว่ามันจะกินแล้วมันจะสดชื่นเหมือนกับน้ำที่กินยังอยู่อย่างนี้ไม่ใช่ เรือนจำคนกินนะกินเยอะแล้วเวลาเข้าคิวไปเอาน้ำขึ้นเรือนนอนทีอ่ะต้องวิ่งนะพออาบน้ำแต่งตัวเสร็จปั๊บต้องวิ่งฟ้าขวดแล้วขวดใครขวดมันบางคนแม่งผูกเชือกถักไว้เลยหิ้วไปไหนกูก็มีขวดน้ำแม้นอย่าว่าแต่บนตึกเรือนนอนเลย แม้แต่บนกองงานอยู่ข้างล่างอ่ะก็ยังต้องเอาพกติดตัวไป เพราะน้ำกินจุดน้ำกินกับจุดที่เรานั่งอยู่มันอยู่ไกลกัน มันอยู่ไกลกันมันอยู่ไกลกันจริงๆผมบอกแล้วว่าเรือนจำเป็นอะไรที่ลำบาก ยุคนี้อยู่แย่ แย่จริงๆ 1เบียดเสียดนอนแออัด 2ร้อยพ่อพันแม่ไม่รู้หรอกว่าใครเป็นใคร รู้หน้าไม่รู้ใจ ถูกไหม คนดีแม่ก็บ้า ไอ้คนบ้าๆก็กลับมาดี ไอ้คนดีๆแม่ก็แกล้งบ้า เป็นอะไรแบบปุบปับแบบเรือนจำในคุกมันเป็นอะไรที่ว่าคือคุณอยู่แบบเผลอไม่ได้ ถ้าคุณอยู่แบบเผลอปั๊บ1จบเจ็บเจ้าเจ๊ง เรียบร้อย นะบอกว่า เลี้ยวอ่ะคือพูดง่ายๆว่าถ้ามึงยังเข้าไปเก่งเข้าไปสดอยู่ข้างในมีอยู่2อย่างที่คุณจะต้องเลือก1ถ้ามึงไม่วิ่งลงทุ่ง มึงก็ต้องพุ่งลงท่อ ท่อน้ำระบายอ่ะมี2อย่างนะไอ้เก่งๆเนี่ยผมเห็นเจอมาเยอะแล้วแม่งพอเก่งจริงๆครับปากดีจริงไอ้นู่นนี่ยิงปั๊บนะพอเจอข้างในเข้าไปร้อยพ่อเป็นแม่บางคนมองไอ้เป๋อไอ้ป๋องเนี่ยมองเขาไม่มีอะไรนะพอถึงเวลาจริงๆเข้าผมบอกแล้วว่าหมาจนตอกวันที่มันจนตอกจริงๆมันสู้จนตัวมันตาย ไอ้เก่งๆเนี่ยผมเห็นเจอมาเยอะแล้ววิ่งน้ำบานก็มีเยอะแยะแล้วนะไอ้เก่งน้ำบานวิ่งน้ำบานก็มีมาเยอะแต่ ผมบอกอะไรให้ อยู่ข้างนอกเป็นดีที่สุดใช้ชีวิตข้างนอกให้มีดีที่สุดใช่ไหมอะไร คือ คิดวิเคราะห์แยกแยะ ก่อนที่จะทำอะไรใช้3อย่างเนี้ยควย คิดวิเคราะห์แยกแยะทำให้ดีคิดให้ดีอย่าเข้าไปใช้ชีวิตภายในเรือนจำคุกไม่ได้มีอะไรดี ถึงวันนี้คุณจะพลาดเข้าไปแล้วแต่ถ้าเกิดและสำหรับบางคนที่เคยก้าวพลาดเข้าไปขอให้รู้เอาไว้ว่า เรารู้อยู่แล้วว่าชีวิตของเราในคุกอ่ะ มันลำบากแค่ไหนเราเคยผ่านมาแล้วอ่ะและเราก็อย่าเข้าไปทำซ้ำมันเลยเหมือนกับชีวิตผมทุกวันเนี้ยอะไรผมก็ทำผมทำหมดผมถือว่าผมไม่เข้าไปยุ่งในเรื่องผิดๆไม่เข้าไปทำในเรื่องผิดๆอีกแล้วใช้ชีวิตอยู่แบบนี้กินแบบมีความสุขอยากกินน้ำกูไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเดินไปไหนกูต้องหิ้วขวดน้ำไปท่าเนี้ยไม่จำเป็นถ้าคุกต้องหิ้ว ถ้าคุกต้องถือขวดน้ำขาดตัวไม่ได้ถ้าขวดน้ำขาดตัวปั๊บมึงจะกินน้ำอะไรอ่ะมึงจะเอาอะไรใส่ถึงเขาจะมีเครื่องกรองน้ำคุณก็ไม่มีเขาไม่มีแก้วให้คุณนะ เขาก็ไม่มีแก้วให้คุณตั้งกินนะคุณต้องหาขวดของคุณเอง นะแต่สำหรับพวกเสียพวกสมเด็จพวกรวยๆพวกนี้ไม่ต้องไปห่วงเขาไอ้พวกเนี้ยแต่สำหรับคนไม่มีตังค์ยากแค่พอมีพอกินพอมีพอใช้อ่ะคอยส่งเสียเราตลอดอ่ะอะไรเราประหยัดได้ก็ต้องประหยัดขวดน้ำนี่แหละถึงได้มีค่าที่สุด ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ TikTok มี3ช่องแล้วนี่คืออีก1ช่องของช่องหลักของผมฝากเอาไว้ด้วยนะแล้วก็มีช่องจริงของลอง Facebook ฝากเอาไว้ด้วยนะอย่าลืมก็แล้วกันเรื่องดีๆอ่ะมีสาระผมจะมีมาให้บ่อยๆแต่ถ้าพักนี้ผมหายไปก็คือว่าผมเนี่ยไปควดอยู่กับงานผมทำงานหลายอย่างผมมีภาระหน้าที่บางทีถ้ามีสาระอะไรถ้าแบบว่า มันแบบว่าว่างๆอะไรพวกเนี้ย หรือไม่ได้ว่างหรืออะไรพวกเนี้ย ผมจะมาลงคลิปบอกต่อๆกันไปนะครับผมนะ ทุกคนคือพี่น้อง ทุกสิ่งที่ผมพูดคือเรื่องจริง คนเคยผ่านมาจะรู้ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ ขอคนละหนึ่งหัวใจ ขอคนละหนึ่งแชร์ เม้นเข้ามา อยากรู้เรื่องอะไร เดี๋ยวผมจัดให้